สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับสำหรับ Channel Super Hero EO มีของมาแกะกันต่อนะฮะวันนี้ก็เป็นของที่แบบราคาถูกมากๆเลยฮะเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันดูว่ามัน ถูกแล้วใช้งานได้หรือเปล่านะฮะมันคือแกะเลย แกะ มันคือ อุ้ย โอ้ห่อถุงมาสีหวานแหววมาก <laughs> มา นี่มันคือ China นี่เองฮะ China ยี่ห้อเขาเขียนว่าเป็น handmade นะฮะ Cymbal handmade ยี่ห้ออะไร Vansir นี่ครับ Vansir เป็นฉากเป็นพญานาคแบบหงาย แบบนี้นะฮะ งานก็ผมว่าเงาดีเลยล่ะ เดี๋ยวเรามาลองเสียงดูว่าเสียงมันเป็นไง มาเดี๋ยวลองดูไปเดี๋ยวผมไปติดตั้งเรามาลองเสียงกันดูฮะว่าเจ้า China Vansir นี่เสียงมันจะเป็นยังไงฮะมา